นี่มาเล่นกับน้องหมี หมีควายนะครับ เนี่ย อุทยานตากสิน จังหวัดตาก ดูครับ มาว่าเล่น อ่ะ action หน่อย action หน่อย action หน่อยเร็ว เออ action <laughs> พูดง่ายจริงพ่อ บอกให้ action ดูมันทำ อ่ะ เฮ้ย ยังไงวะ ไม่มีเพื่อนเล่นหรือไง โอ้ย น่ารักจัง ไม่ดื้อเลย ตัวใหญ่แต่ไม่ดื้อ ดูสิครับ อ่ะ เออ ถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงมา อันนั้นแล้วเนี่ย เออ action <laughs> บอกให้มัน action ดู <laughs> อ่ะดูกล้องเป็นด้วย อืม อืม เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวไปแล้วนะ
อยู่ในป่าจะได้อยู่ลำบากเพราะว่า คน เกลียดตัวกันเยอะ เล่นนะ
โอ้โหดูเล็บ
ดูเล็บครับดูเล็บครับดูเล็บ ดูมันกินหมี
อืม สุด
นี่ครับ
อะ อะไร <laughs> มาดู มาดู
ดูท่ามนอนดู
เออ
ดูมันเหลตา ดูสายตามันครับ นี่ฮะ หมีควายตัวเป็นๆที่อยู่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช จังหวัดตาก
ดู action เก่ง อ่ะ
มีตัวเดียวเหลือตัวเดียว ก็หมีกำพร้า นะครับ ดูครับเชื่องมาก
เจอหมี นี่ไง หมีควายครับ หมีกำพร้า น่ารักจัง แต่ว่าก็น่ากลัว นั่งฟังละ นั่งฟังเรา อืม ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวผมอีก หมีควาย นี่ไง ตัวใหญ่กว่าผมนะ ดูครับ ใหญ่มาก อือ หมีควาย เนี่ย อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ อะไรนะ ตากสินครับ อุทยานแห่งชาติตากสิน สวัสดีตอนเช้าด้วย นี่ <laughs> ถ่ายรูปด้วย action action ครับ ดู เป็นไงล่ะ ดูครับ เฮ้ย action ด้วย เหมือนมันรู้นะ ดูดิครับ จากที่เดินลงมามัน งอแง แต่ว่ามัน เนี่ย พอถือกล้องอย่างเงี้ย เออ ถ่ายรูป ถ่ายรูปใช่ไหม อืม <laughs> เนี่ยนะครับ ถ้าเจอ อ่ะ ถ้าคุณเจอจังๆอย่างเงี้ย คุณจะทำยังไง โอ้โห action ถ่ายรูปเก่ง โอ้โห เอาข้างนี้ เอาข้างนี้แหละ ข้างนี้ เร็ว เฮ้ย <laughs> น่ารักจัง แต่ว่า น่ากลัวมากกว่า อืม เป็นไงล่ะ เฮ้ย นี่ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าผมประมาณสักสองสามเท่าครับ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูไม่ใหญ่ใช่ไหม action เก่งจัง ดูสิครับ <laughs> เออ มันเข้าใจเว้ย บอกว่า action ข้างนี้มันก็ได้อยู่ ดูสิครับ อืม ไม่มีเพื่อนเล่นหรอวะ ใช่ไหม ดูหูมัน มันฟัง แล้วก็ขยิบตาครับ โอ้ ไม่มีเพื่อนหรอวะ นี่เป็นหมีกำพร้านะครับ ใช่ไหม <laughs> อะไร action ดูครับ เข้าใกล้กว่านี้ก็คงกลัว กลัวกว่านี้แหละ อันนี้ยื่นกล้องนะครับ ดูน้องก็ทำ <laughs> หมีควายนะครับเนี่ย ทำอะไร ฮะ ทำอะไร อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยใช่ไหม เออ <laughs>